สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้เป็นตอนที่สามของหนังสือที่มีชื่อว่า The Power of Output ศิลปะของการปล่อยของ เปลี่ยนโลกความจริงให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ของคุณชิออน คาบาสวะนะครับ โดยตอนที่สามมีชื่อว่า คำพูดแง่บวกและแง่ลบ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ การพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ก็ถือเป็น output ที่ดีอย่างหนึ่ง คนที่ไม่ถนัดสร้าง output ควรเริ่มจากการทำ output แบบไหนดี ก่อนอื่นให้เริ่มจากการพูดดูครับ การพูดเป็นการทำ output ที่ง่ายที่สุด เช่น การเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้เพื่อนฟัง ก็ถือเป็น output ที่ดีมากอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราอ่าน สิ่งที่เราฟังมา สิ่งที่เราประสบมา ลองเล่าเรื่องพวกนี้ออกมาเป็นคำพูดให้ผู้คนที่สามฟังดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เล่าว่าเมื่อวานฉันไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง มันเขียนไว้ว่าจุดๆๆๆให้คนในครอบครัว เพื่อน และรุ่นน้องฟัง หากเรารีวิวเกี่ยวกับหนังสือที่อ่าน ให้คนอื่นฟังสัปดาห์ละสามครั้ง จะผ่านกฎพื้นฐานของเอาต์พุตที่หนึ่งที่ว่าข้อมูลที่ถูกนำไปใช้สามครั้งภายในสองสัปดาห์ จะกลายเป็นความจำระยะยาวได้สบายๆ ข้อมูลในสมอง เช่น ความคิด ความเห็น หรือความรู้สึก จะถูกแปลงเป็นคำพูดและถูกพูดออกมา เพียงแค่พูดความคิดออกไป ก็ทำให้เกิดผลมากมาย สมองได้ทำงาน ความจำเพิ่มขึ้น และจำได้นานขึ้น ผมสังเกตว่าเวลาพนักงานบริษัทนั่งคุยกันในร้านอาหาร มักพูดคุยแต่ในเรื่องแง่ลบเป็นส่วนใหญ่ คนส่วนมากมักมีแต่เรื่องบ่น เช่น นินทาหัวหน้า หรือบริษัท และใช้คำพูดในแง่บวกน้อยมาก ผลการวิจัยด้านจิตวิทยาเชิงบวกกล่าวว่า เพียงแค่เราปรับสมดุลของคำพูดในแง่บวกและแง่ลบ การทำงาน การดำเนินชีวิต หรือการใช้ชีวิตคู่จะดีขึ้นได้ ในทางกลับกัน คนที่ใช้คำพูดแง่ลบมักมีปัญหาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การดำเนินชีวิต หรือชีวิตคู่ ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาได้มีการวิจัยเปรียบเทียบอัตราส่วนระหว่างคำพูดในแง่บวกและแง่ลบที่พูดคุยกันในเวลาทำงาน พบว่าทีมที่พูดคุยในแง่บวกมากกว่า ในอัตรา สามต่อหนึ่ง มีผลกำไรทางธุรกิจสูงกว่า และสมาชิกในทีมก็ได้รับการประเมินที่สูงด้วย ในทางกลับกัน สมาชิกที่พูดคุยในเรื่องแง่บวกน้อยกว่า ในอัตรา สามต่อหนึ่ง มักเป็นคนที่ไม่รักบริษัท และมีอัตราส่วนในการลาออกสูง นอกจากนี้ทีมที่มีผลการทำงานที่ดีที่สุด คือทีมที่มีอัตราการพูดในแง่บวกมากถึง หกต่อหนึ่ง จากการวิจัยของดอกเตอร์จอห์น กอตแมน นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ที่ทำการวิจัยกับความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยา พบว่าคู่สามีภรรยาที่มีอัตราการพูดในแง่บวกไม่ถึง ห้าต่อหนึ่ง จะมีอัตราการหย่าร้างสูง และการคาดการณ์ถึงการหย่าร้าง โดยดูจากอัตราการพูดในแง่บวกและแง่ลบนี้ มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การจะสร้างความสำเร็จในการทำงาน หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนได้ เราจำเป็นต้องพูดเรื่องในแง่บวกมากกว่าแง่ลบอย่างน้อย สาม เท่าขึ้นไป หากคิดว่ามาสร้างเอาท์พุตกันดีกว่า ก็ต้องไม่สร้างเอาท์พุตในแง่ลบ หากไม่สร้างเอาท์พุตในแง่บวกให้เพิ่มขึ้น เราก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จหรือมีความสุขได้ การพูดว่าร้ายคนอื่นเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในแง่ลบ การพูดสิ่งที่คิดออกมาคือเอาท์พุต ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ทุกคนพูด แต่ขอให้เลี่ยงการพูดว่าร้ายคนอื่น สาเหตุก็เพราะการว่าร้ายคนอื่นมีแต่ส่งผลเสีย ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอะไรเลย การว่าร้ายคนอื่นทำให้เพิ่มฮอร์โมนที่ทำให้เครียด บางคนคิดว่าการพูดอะไรร้ายๆออกไป เป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมีผลวิจัยออกมาว่าการพูดให้ร้ายผู้อื่นยิ่งทำให้เกิดความเครียดมากขึ้น ในมหาวิทยาลัย Eastern Finland ได้ทำการวิจัยกับกลุ่มผู้หญิงจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ซึ่งมีอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบเอ็ด ปี โดยถามว่าพวกเธอนินทาคนอื่น หรือตำหนิผู้อื่น หรือแสดงท่าทีร้ายกาจต่อคนอื่นบ่อยแค่ไหน ผลที่พบคือ คนที่นินทาคนอื่น หรือตำหนิผู้อื่นบ่อยๆ จะมีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมมากกว่า คนที่ไม่ค่อยนินทาผู้อื่น มากถึง สาม เท่า นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ระบุว่า การพูดร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียด เมื่อร่างกายมีฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอลง และส่งผลให้เกิดโรคต่างๆอีกมากมาย คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่ถูกหลั่งออกมาเมื่อเกิดความเครียด ดังนั้นการพูดว่าร้ายคนอื่นจึงไม่ใช่การคลายเครียด แต่เป็นการเพิ่มความเครียดให้สูงขึ้น นอกจากนี้หากเรายังพูดว่าร้ายคนอื่นบ่อยๆต่อไป ก็อาจมีความเสี่ยงจะเกิดโรคเจ็บป่วย เช่น ภาวะสมองเสื่อมได้สูง การว่าร้ายคนอื่นทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง เอาท์พุตช่วยทำให้ความจำชัดเจนขึ้น ดังนั้นการนินทาหัวหน้าอย่างสนุกปากในร้านอาหาร เกลียดหัวหน้าชะมัด จะทำให้ความรู้สึกว่าฉันเกลียดหัวหน้าชัดเจนขึ้น คนส่วนใหญ่อาจคิดว่า เราไม่ได้พูดว่าร้ายต่อหน้าเจ้าตัว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอก แต่มนุษย์เราสามารถสื่อในสิ่งที่ไม่ได้พูดออกไปได้โดยวิธีอื่น ดังนั้นความรู้สึกว่าฉันเกลียดหัวหน้าจะถูกสื่อออกไปถึงอีกฝ่ายอยู่ดี ซึ่งอาจส่งผลให้หัวหน้า มีท่าทีหรือประเมินตัวคุณอย่างเข้มงวด ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจึงแย่ลงไปอีก การว่าร้ายคนอื่นจะทำให้กลายเป็นคนเก่งเรื่องการจับผิดคนอื่น การจับกลุ่มนินทาผู้อื่น เปรียบเสมือนการฝึกมองหาข้อด้อย ข้อบกพร่อง หรือข้อเสียของคนอื่น แล้วสร้างเอาท์พุตออกมา ดังนั้นถ้าเรานินทาผู้อื่นเป็นประจำ เราจะกลายเป็นคนที่เก่งเรื่องจับผิดผู้อื่น ไม่เพียงแต่มองเห็นข้อเสียของคนอื่นเท่านั้น แต่เรายังมองเห็นข้อด้อย ข้อบกพร่อง หรือข้อเสียของตัวเองอีกด้วย การพูดจาว่าร้ายคนอื่นจึงเป็นการฝึกความคิดในแง่ลบนั่นเอง โอเคครับ การพูดในสิ่งที่เราได้ไปพบได้ไปเรียนรู้มา ก็เป็นการเอาพุทเช่นกันนะครับ แต่จะให้ได้ประโยชน์หรือพัฒนาเอาพุทนั้น ต้องพูดเฉพาะในแง่บวกเท่านั้นนะครับ หากเราเอาพุทในแง่ลบออกไป ก็จะกลายเป็นได้รับผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองนะครับ ใน อี พี ต่อไปเนื้อหาก็ดีมากๆเช่นกันนะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการสื่อสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ต่อการเรียนรู้และพัฒนาของมนุษย์เลยทีเดียว อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ